ดาว
สวัสดีค่ะ พอดีดาวทราบว่า มีการประชุมเพื่อลงคะแนนเสียงในการควบรวมบริษัท เป็นเรื่องจริงไหมคะ
จะจริงหรือไม่จริงเนี่ย แล้วเธอจะทำอะไร ออกไปซะ ยังไงเธอก็ไม่มีสิทธิ์ในการประชุมนี้แล้วดาว
ถ้าตามกฎของบริษัทที่อเมกับพวกโกงดาวมาเนี่ย ดาวรู้ค่ะ ว่าดาวไม่มีสิทธิ์พูดอะไร แต่ดาวจะขอพูดในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้วค่ะ
ขอโทษนะครับ
มันจะเกินไปแล้วนะดาว กล้าดียังไงถึงได้พาตำรวจเข้ามาด้วย
ใจเย็นนะครับ ยังไม่มีการจับใครทั้งนั้น ที่ผมมาวันนี้เพื่อจะมาขอสอบปากคำ
มีอะไรเหรอครับสารวัตร
มีคนพบศพนายนพดลที่ตึกร้าง
ไม่จริง ไม่จริง
ชาดา นี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เราอยากจะขอสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทุกคน
เดชา
คุณเมธินีว่าอะไรนะครับ
เมื่อคืนเดชาโทรหาเขา แล้วเขาก็รีบออกไปทันที
มีอะไรเหรอคุณ
คุณเดชาโทรมา ค่ะ คุณเดชา
คุณดาวครับ ผมมีข่าวดีจะบอกครับ
ข่าวดีที่ว่าเนี่ย คงไม่ใช่เป็นเรื่องการตายของนายนพดลใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ นายนพดลตายแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดาวก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อกี้ แล้วข่าวดีที่คุณเดชาจะบอกดาวเนี่ยเรื่องอะไรเหรอคะ
คุณท่านฟื้นแล้วครับ
คุณเดชา
คุณท่านรออยู่ข้างในครับ
คุณเดชาครับ ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ เกี่ยวกับการตายของนายนพดล
ยินดีครับ
พ่อ
ดาว
ดาวคิดว่า ดาวจะไม่ได้เจอพ่อแล้วอะ
พ่อก็เหมือนกัน
ดาวมีเรื่องที่อยากจะเล่าให้พ่อฟังเยอะเลยค่ะ
ตอนนี้พ่อว่าพ่อน่าจะมีเวลา ได้อยู่ฟังลูกอีกยาวเลย
Bugaboo Inter